หนึ่ง
Så skal jeg have
โอเคโอเค
Sådan her.
อย่างนั้นเหรออย่างนั้นเหรอเอา
Tak.
พร้อมยังพร้อมยังใส่คิ้วดี เอาพร้อมยังหนึ่ง สอง
สอง
สามสวัสดีค่ะหนูสวัสดีค่ะสิคะ หนูสวัสดี
สวัสดีค่ะ
เอาทำใหม่ทำใหม่ทำมือเสริมสวย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ มีโอกาสได้ทำคลิปหลังจากที่หายไปหลายวันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันก็ไม่ค่อยสบายด้วยนะคะพี่น้องเป็นหวัดนะคะ แล้วก็ไปทำงานยังไม่ได้มีวันหยุดเลยนะคะ โอเค วันนี้แม่กับน้องไฟยากำลังจะออกไปเก็บพริกนะคะ ตอนนี้ก็
Chokolade.
จะเข้าสู่กลางเดือนตุลาแล้วนะคะ
Nu.
อากาศก็หนาวมากๆเลยนะคะ
<laughs>
มันก็เลยกะว่าวันนี้จะไปเก็บพริกเข้าบ้านนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ ว่าพริกที่อยู่ในบ้านกระจกของเรานั้นจะเป็นยังไงบ้างนะคะ พาแม่ไปเก็บชิลีหน่อยไหม ไปไฟรู้ไหมว่าชิลีอยู่ที่ไหนอ่ะ โอเค เดี๋ยววันนี้ก็นี่นะคะ
Jeg ved ikke, hvor de er.
<laughs> หลายคน คงจะ
Men de er i drivhuset.
เงาที่ติ้วหูสโลก เดี๋ยวพาไปหน่อยได้ไหมคะ พี่น้องจ๋าไฟยาเขาขอแม่ตัดผมนะคะ ก็ตัดมา เมื่อ 2-3 วัน
Og vi skal også hente æg.
ก่อนนะคะ ไฟยาบอกแม่ว่าไฟยาอยากมีผมหน้าม้านะคะ ตอนแรกแม่ก็ ถามหลายครั้งนะ
Og jeg kan selv banke æg.
โอเค ว่าหนูแน่ใจใช่ไหม เขาบอกว่าเขาอยากตัด แม่ก็เลยตัดผมหน้าม้าให้ก็เลยออกมาอย่างที่เห็นนะคะ สั้นจริงๆแล้วแม่ตัดสั้นเกินไปนะคะไฟยาร้องไห้เลยใช่ไหมไฟยากายเลยใช่ไหมที่หนูคลิปแบบแพทย์นะโหนะ เอาอย่าทำอย่างนั้นดิ ลูก
Og jeg sagde, at det skulle ikke være sådan, men det skulle.
เนาะโอเคไฟยาบอกว่าทำไมแม่ตัดสั้นเกินไปใช่ไหมไฟยาร้องไห้ใช่ไหมแต่ตอนนี้ไฟยาเกลือแล้วก็
Se, se,
happy แล้วนะ คะ
se, se.
ตอนนี้ไฟยา happy กับผมหน้าม้ามากเลยนะคะอ่ะหนู
Se,
ตาม
se.
หนูพาไปที่ติ้วหูได้ไหมคะ
Ja.
ทำไฟเอาไปเลยนะคะ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าพี่อัญญาเข้าไปไหนนะ ก็เลยไม่ได้เรียกมาเข้ากล้องด้วยนะ งั้นว่าอัญญาไปไหนอ้าวอัญญา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่อัญญาแม่ก็ตัดผมให้ด้วยนะคะ ตัดเฉพาะตรงปลายๆนะของย่านี่ผมยาวยาวยากมากเลยนะ เพราะว่าผมอัญญานี่ค่อนข้างที่จะร่วง เพราะว่าน้องแพ้อะไรสักอย่างนะคะ อัญญาบอกมัวได้ไหมอัญญากำลังทำอะไรอะลูก
Der hedder hjem på Thailand.
บ้าน
Anja ทำแมวบ้าน
บ้านให้แมวค่ะ
บ้านให้แมวให้แมวค่ะ
ค่ะเนื่องจากว่าแมว4ตัวอยู่ข้างนอกนะคะเราไม่ได้เอาแมวเข้าบ้านทุกตัวนะคะอันนี้เขาก็สงสารนะเพราะว่ามันเริ่มหนาวแล้วเขาก็เลยมาทำบ้านให้แมวอยู่ตรงนี้นะ ลูกไหนมาดูซิหนูได้กี่ลูกแล้ว โอ้ย โอ เค
Ej, den er dårlig.
เอาไม่เอาเอาด้วยเหรอ
Den er dårlig.
พายาบอกว่ามันไม่ค่อยสวยพะนะไม่ค่อยสวยก็เอาลูก แม่มีแค่นี้
Så grøn.
อย่าก่อนก็พกด้วยลูกเพราะว่าเก็บหมดเลยนะทั้งก่อนทั้งสีแดงสีเขียวนะคะ
Åh.
โอ้ <laughs> ดึงไปออกไม่ เป็นไร
Var lige den her.
โนโอเค
Den gjorde det af sig selv, når jeg bare skulle plukke.
เนาะ เนาะโอเค
Skal vi have?
เก็บหมดเลยนะคะ alle sammen นะไฟยานะ alle sammen นะ
Oj.
พอดีมันหนาวแล้วนะไฟยานะมันหนาวแล้วนะ มันหนาวแล้วแล้วก็ต้องช่วยกันเก็บ ถ้าไม่เก็บก็เดี๋ยวจู่ๆความหนาวลดแบบว่าพรวดพลาดมานี่คือพริกลวกหมดเลยนะคะ โอเคนี่อยู่นี่ลูกหนูจ๊ะ โอ้ โอเค
Der er ikke hvide.
ไหนย่าไปใส่เลยลูกแม่ไม่ได้มีย่าเข้าบ้านก่อนไป
Mor, der er ikke nogen hvide.
โอเค
Jeg så heller ikke nogen i går.
เราไม่เป็นไรหรอก
Larve.
เอาไปใส่ตะกร้าเข้าบ้านก่อนไปสภาพต้นพริกก่อนนะคะปลูกหลายต้นก็จริงนะคะแต่มันก็มี กินก็เที่ยวเก็บบ้างนะคะ ก็เหลือเท่าที่เห็นอันนี้ต้น
Skal de små vokse?
<laughs> ต้นเล็กต้นน้อยก็
Må der også komme grønne hernede, mor?
มีผล
Må der også komme grønne hernede?
ก่อนก็เก็บหมดเลยเนี่ย
Hey.
เก็บหมดเลยลูก
Grønne.
นี่นะคะ เห็นนี่
Der er hundredvis af dem, mor.
เนี่ยนี่นะ
Jeg fandt nogle.
พริกของเรา พี่น้องจ๋ามีหลายคนมนเห็นเขียนเข้ามาว่าอยากเห็นมนพาเด็กๆไปเก็บเห็ดอีกนะคะตอนนี้มันก็เริ่มหนาวแล้วนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเหตุผลที่แม่จะไม่พาไปเก็บเห็ดแล้วก็เพราะว่า ล่าสุดแม่ก็พาไปแล้วนะคะ แม่พาไปแล้วนะคะแล้วก็ เกิดปัญหาทะเลาะกันอีกแล้วค่ะพี่น้อง คลิปล่าสุดวันล่าสุดที่พาไปนี่มนไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะเพราะว่าสองคนนี้ไม่ค่อยลงรอยกันนะคะเวลาไปเก็บเห็ดนี่คือไปเก็บเห็ดนี่คือไม่มีใครยอมใครใช่ไหม อันนี้เข้าใจที่แม่พูดไหมเนี่ย
Ja.
โอเคลูก
Jeg har plukket alle de mærkelige.
อือฮึไม่ใช่ว่าฟา ยา
Her, mor.
อ่าฮะ ไม่ใช่ว่าฟายาจะเอาแต่ใจหรือว่า จะเก็บเห็ดคนเดียวเพราะว่าพี่อัญญาเขาก็มีด้วยนะคะ บางทีก็ไม่ใช่ว่าน้องผิดตลอดนะคะ พี่ก็ไม่ยอมน้องเหมือนกันนะคะ ก็เลย เถียงกันตลอดพี่น้องย่ามผ้าไปเก็บเห็ดเนาะ แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งนะคะ ตอนนี้มันก็เป็นช่วง ฤดูล่าสัตว์เลย ฤดูล่าสัตว์ค่ะ ก็ กลัวนะคะ เพราะว่ามันไม่รู้ว่าป่าไหนเขาล่าสัตว์บ้างไม่ล่าสัตว์บ้างนะคะ ถ้าจู่ๆเราเข้าไปแล้ว
Skal der også orange?
เนี่ย แล้วเจอช่วงที่เขาล่าสัตว์เราก็อาจจะ โดนลูกหลงได้พี่น้องสงสารเด็กน้อยสงสารลูกนะคะมุนก็เลยตัดสินใจไม่พาไปแล้วนะคะ แล้วก็จะไม่ไปเก็บเห็ดแล้วนะคะ ปีนี้นะคะต้องเสียดายนะคะ แต่ก็ขอบคุณพี่น้องที่ชอบดูคลิปเก็บเห็ดของพวกเรานะคะ โอเคโอเค เดี๋ยวขอเก็บพริกก่อนนะคะ
Der er æg. Se, mor.
นะคะมี2ตะกร้านะคะ มี1ตะกร้ากับ1ครึ่งกะละมังนะคะ ตอนนี้ก็เราก็เก็บเท่าที่เก็บได้นะคะ ส่วน พริกเม็ดที่ยังอ่อนๆอยู่เราก็ไม่เก็บนะคะ พี่น้องก็รอดูก่อนว่ามันจะสามารถไปต่อได้อีกไหมนะคะ โอเค ขอบคุณนะคะแอนย่าไฟขอบคุณนะคะ ที่ช่วยหมูเก็บนะคะ ค่ะ ส่วนตอนนี้นะคะ มนก็ได้เวลามาทำอาหารเย็นอีกเช่นเคยนะคะ เมนูวันนี้นะคะ นอกจากที่มนจะทำ พริกอ่อนผัดไข่แล้วนะคะ ก็วันนี้มนจะมาทำแกงหมูใส่ฟักด้วยนะคะ อันนี้คือ บวบแก่นะคะ จริงๆแล้วถ้าบวบแก่แล้วเวลาที่เรากินบวบไม่ทันนี่ก็ปล่อยให้มันแก่แบบนี้นะคะ ก็เนื้อเขาก็จะคล้ายๆฟักบ้านเรานะคะ ก็วันนี้ก็เดี๋ยวมาลองทำดูนะคะว่า จะออกมารสชาติจะออกมาเป็นยังไงนะคะ มีดฝานนี่คงใช้ไม่ได้เพราะว่าเปลือกเขาค่อนข้างที่จะแข็งเลยทีเดียว มีดใหญ่ดีกว่านะคะ โอเค โอ้นี่นะคะ มีสีเหลืองด้วย ก็วันนี้พอดีมันมีมะเขือเหลือนะคะ ก็ว่าจะใส่มะเขือลงไปด้วยนะคะ มะเขือสั่งมาจากสเปนนะคะ ประเทศสเปนนะคะ ลูกใหญ่มากแต่กินไม่ทันนะคะ ก็เลยต้องใส่ลงไปในแกงหมูวันนี้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แกงเผ็ดหมูนะคะ ใส่ทั้งฟักแล้วก็ใส่ทั้งมะเขือนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ทานข้าวแล้วค่ะแอนยาดึงแขนเสื้อขึ้นหน่อยดิลูก
Ja.
วันนี้มีแกงเผ็ดแบบไม่เผ็ดนะคะ แล้วก็มี พริกผัดไข่นะคะ แล้วก็มีหมูทอดให้ฟายาด้วย ฟายาเขาขอกินไข่ดาวด้วยนะวันนี้นะ ฟายาไม่กินอันนี้เหรอลูกแกงกินแกงเผ็ดไหมคะ มันไม่เผ็ดนะไม่เผ็ดนะ
Jeg vil ikke have.
หนอฟายาไม่เอา แอนยาต้องกินเยอะๆนะ เพราะว่าต้องไปทำการบ้านต่อนะแอนยานะ <laughs> โอ้ย ทำการบ้านไปด้วย แล้วก็ถามแม่ไปด้วยโมก็ทำกับข้าวไปด้วย แล้วก็สอนการบ้านไปด้วยนะทั้งหมัวทั้งฝานี่คือ ช่วงนี้ก็ต้องสอนการบ้านเยอะเลยใช่ไหมเพราะว่าครูให้การบ้านมาเยอะเลย เฉพาะวิชาคณิตศาสตร์นะคะ แต่ก่อนก็มีหนังสือมาอ่านที่โรงเรียนแล้วก็ต้อง ช่วยย่า สอนย่าอ่านหนังสือด้วยแต่ช่วงนี้ก็คือ วิชาคณิตศาสตร์นะคะเอ็นยาแล้ว math แล้ว dansk มีไหมอ่ะมีหนังสือมาอ่านไหมเอ็นยาต้องอ่านหนังสือไหมเนี่ย Lektier læse bog นะ
Nej, det er en rimbog, så den er nem.
เนาะโอเค อืม ฟ้า
Nej, jeg kan huske en.
เนาะโอเคกิน Papir ลูก
En ko!
Bobo og en ko.
Nej,
อือฮึ
se nu, Bo og
ดูข้าวอ่ะลูก
E. Bo.
เอาวางไว้ตรงนี้ไม่ใช่
Nej, se nu, Bo, Bo og en ko.
Jeg vil have meget med.
อืม
Ja.
Bo, ko.
กินเยอะๆนะหนูเอาข้าวอีกไหมคะ
Bobo.
Fordi jeg var mega sulten.
Er det flot mønster, mor?
Ja.
Mega!
อืม โอเคกินเลยลูกฟ้า
Mm.
Værsgo.
Tak. Tak.
Ja, vil du prøve det der med chili?
Er det meget stærkt?
Ja.
เออ
Ja, det kan jeg se.
Vil det?
อืม
Meget stærkt kan jeg se.
Jeg prøve. Ej, det er lidt stærkt. Det er noget stærkt.
Ja.
Hun snyder.
อืม อืม เผ็ด พริก เขียว
Hun sagde, det var stærkt.
อืมเผ็ด อะไรอ่ะ Kan du ikke? Far, det er meget stærkt.
Han gør det nu. Jeg tror det.
Ej, det er meget stærkt.
Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke.
Uh.
Han gør det nu.
Jeg har ikke taget nogen chili med.
Prøv at smage det uden chili, så kan du sige til far.
กินเร็วๆกินเร็วๆ ระหว่างที่แม่ทำกับข้าวนะคะ พี่น้องช่วงนี้ ย่าได้การบ้านกลับบ้านมานะคะ เป็นการบ้านวิชาคณิตนะคะ คณิตศาสตร์พี่น้องเอ้ย
Sådan.
คณิตศาสตร์ป .2 แม่ก็ต้องมาคอยสอนบวกเลขลบเลขพี่น้อง
Og igen. Det er stadigvæk 6. Og så var det det der show igen der. Hvad var det? Det var, ja. Sådan.
ก็จริงๆแล้ววิธีการคิดคำนวณของที่นี่ต่างจากบ้านเรานะคะ ต่างจากตอนที่มนเคยเรียนหรือว่าพวกเราเคยเรียนจากโรงเรียนบ้านเราเมืองไทยนะพี่น้องมนก็อันเนี้ย
Er det sikkert?
ก็ไม่รู้ว่าคุณครูที่นี่เขาสอนยังไงนะคะเขามีแบบฝึกหัดมาให้อัญญาทำนะ แล้วก็อัญญาเขาก็ยังงงๆกับการบวกเลขหรือว่าลบเลขนะคะมนก็เลยใช้หลักการ บวกลบตามแนวตั้งเหมือนบ้านเรานะคะพี่น้องยืมกันไปยืมกันมาหลักที่มันเป็นศูนย์ก็ยืมจากหลักที่มีค่ามากกว่าอะไรประมาณนี้ก็เอาวันนี้ได้นำมาใช้นะคะ ได้นำมาใช้สอนลูกนะคะ วิชาคณิตศาสตร์ที่เรียนมาจากบ้านเรานะคะ ก็จะช่วยอัญญาใน ก็ทำให้อัญญามีวิธีการและหลักการคิดที่อาจจะต่างจากคนอื่นไปนะคะ แต่ก็ได้เหมือนกันใช่ไหมเนี่ยตัวนี้ใช่ไหมเขาบอกว่า35บวก10อย่างนี้ให้ แล้วก็มันจะมีบางตัวอย่างเงี้ย อันนี้คือเขาให้ตั้งจากตรงกลางเลย613ใช่ไหม บวกไปทางนี้ก็ง่ายกว่า เพราะว่ารู้ว่าเพิ่ม แต่ถ้าสมมติว่า อะไรที่บวก10แล้วได้613อย่างนี้ อันนี้เขาก็จะงงๆหน่อยนะคะ อย่างเงี้ย มันก็เลยต้องบวกลบเป็นแนวตั้งให้อัญ ญาดู
En for 9, hvad er det? En far.
ค่ะพี่น้องจ๋าก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็กลับมาแล้วพอให้หายได้คิดถึงนะคะ
ไหนดูสิ
ไม่ใช่แต่พี่น้องที่คิดถึงพวกเรานะคะพวกเราก็คิดถึงทุกๆคนด้วยเหมือนกันนะคะก็
บวกลบตามแนวตั้งจริงๆแล้วบ้านนี้เขาไม่สอนตามแนวตั้งแบบนี้นะคะ เย
วันนี้ต่อไป้นี้มันก็จะพยายามทำคลิปให้ได้
Og.
ไม่ห่างไปหลายวันนะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รอคอยติดตามพวกเรานะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราอีกเช่นเคยนะคะ สวัสดีค่ะ